สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะลูก ในชั่วโมงภาษาไทยนะคะ วันนี้เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วหรือยังคะลูก หนังสือที่ใช้ประกอบการเรียนชั่วโมงนี้นะคะ เราจะใช้เพียงเล่มเดียวนะคะ เล่มนี้เล่มเดียวคือหลักและการใช้ภาษาไทยป สาม นะคะ การบ้านที่คุณครูจะมอบให้วันนี้นะคะ ที่จะให้เด็กๆทำก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้เล่มเดียวนะคะลูก วันนี้ไม่ต้องใช้แบบฝึกหัดของพวนะคะ เอาละวันนี้นะ เด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ อ้าว เปิดเลยค่ะลูก เปิดในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เปิดหรือยังคะ อ่า ในหน้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะลูก หน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ในเรื่องของมาตรากง กม เกย และเกลนะคะ อ้าวล่ะ เมื่อเปิดแล้วนะคะ เด็กๆเปิดต่อไปค่ะลูก ในหน้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ วันนี้จะเป็นการทบทวนนะคะ อ้าว เปิดแล้วนะ ต่อไปดูนะคะ วันนี้เป็นการทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่มีตัวเดียวนะคะ มาตราตัวสะกดที่มีตัวเดียวจะมีมาตราอะไรบ้าง เด็กๆดูตามเลยนะคะ ในหน้า ยี่สิบเก้า ในหน้า ยี่สิบเก้า นะคะ จะเป็นมาตราที่มีตัวสะกดเพียงตัวเดียว คือมาตรากง มาตรากม มาตราเกย และมาตราเกลนะคะอ่าทีนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ในสังเกตเอ่อให้สังเกตดูว่ามาตรากง กม เกย และเกลนี่จะมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะอ่าเด็กๆดูต่อในหน้าเดียวกันนั่นแหละ ในหน้า ยี่สิบเก้า เห็นไหมคะลูก อันนี้คุณครูจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่ามาตราตัวสะกดที่มีตัวเดียวเนี่ยนะคะ คืออะไรบ้างนะ นักเรียนดูก่อน มาตราตัวสะกดคือพยัญชนะที่ประสมอยู่ข้างหลังสระ และออกเสียงรวมกับสระ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสี่มาตรานะคะ คือมาตรากง กม เกย และเกลนี่มีตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ส่วนที่เราเรียนไปแล้วในชั่วโมงที่แล้วนะคะ คำที่ไม่มีตัวสะกดอันนั้นคือมาตราอะไรคะลูก มาตรากอกานะคะ ที่ไม่มีตัวสะกด แต่วันนี้เป็นมาตราที่มีตัวสะกดแต่เป็นเพียง ตัวเดียวนะคะ อ้าวเด็กๆดูต่อนะคะทีนี้มาเปิดหนังสือ นะคะเปิดหนังสือ หน้าอะไรคะเด็กๆดูสิลูก อ้าวเปิดตามคุณครูนะคะ ในหน้า สามสิบสาม นะคะในหน้าสามสิบสามฝึกอ่านคำที่มีตัวสะกดตัวเดียวก่อนนะคะ อ่าเจอหรือยังคะลูกเด็กๆในหน้าสามสิบสามดูตามไปนะคำว่า เก้งก้าง เก้งก้างเด็กๆเห็นไหมคะแล้วสะกดด้วยว่าตัวอะไรสะกด นะคะเก้งก้างเห็นไหมลูกงองูสะกด ก็แสดงว่าคำนี้จะอยู่ในมาตรา กง นะคะงองูสะกดอ่าทีนี้เด็กๆอ่านไปตามคุณครูด้วยนะคะได้ดูในหนังสือเรียนก็ได้นะคะลูก ในหน้าสามสิบสามอ่านตามคุณครูแล้วสังเกตด้วยนะคะ อ่าเราเริ่มกันใหม่เนาะ เก้งก้าง เคว้งคว้าง ช้างพัง ช่วงชิง เหมืองทอง โครมคราม จิ้มลิ้ม ซ่อมแซม อ้อมค้อม ห้อมล้อม กุยช่าย ฉุยฉาย ต่อยหอย อ้อยส้อยสุรุ่ยสุร่าย เกลียวกราว เปล่าเปลี่ยว เขียวขจี แพรวพราว แมวคราวเห็นไหมคะเด็กๆอ่านตามแล้วใช่ไหมคะลูกแล้วสังเกตดูนะคะคำเหล่านี้มันจะประกอบไปด้วยมาตราที่มีตัวสะกดตัวเดียวคือมาตรากง กม เกยและเกว นะคะ อ่ะทีนี้มาดูอ่านบทร้องลองดูนะคะลูกอ่านบทร้องเด็กๆเปิดไป นะเปิดต่อในหน้าสามสิบสี่ นะคะในหน้าสามสิบสี่เจอหรือยังคะลูก อ้าวนะในหน้าสามสิบสี่จะเป็นการอ่านบทร้องบ้างเมื่อกี้อ่านสะกดคำ แต่อันนี้เป็นบทร้องนะคะ สิงสาราสัตว์ นะคะแล้วเด็กๆสังเกตนะคะลูกคำที่อยู่ในมาตรากงโกมเกยและเกว นะคะอ่านตามคุณครูเลยนะลูกนะ อ่าดูนะคะในบทสิงสาราสัตว์ นะคะอ่านแล้วไม่ใช่อ่านเฉยๆนะคุณครูมีงานให้เด็กๆทำวันนี้เป็นการบ้านแต่ไม่ยากนะคะเด็กๆเปิดหนังสือหน้าหน้าสามสิบสี่ นะแล้วอ่านบทร้องสิงสาราสัตว์ตามคุณครู นะคะจากนั้นให้นักเรียนสังเกตคำ ในมาตรากง กม เกยและเกว นะคะแล้วให้ขีดเส้นใต้ทีนี้ในชั่วโมงนี้อาจจะทำยังไม่ทัน นะคะให้เด็กๆอ่านก่อนแล้วทำเป็นการบ้านโดยการขีดเส้นใต้ คำในบทร้องสิงสาราสัตว์นี้นะคะเอาล่ะเด็กๆนะคะอ่านตามคุณครูก่อนนะลูกนะยังไม่ต้องขีดนะคะเดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้เป็นการบ้านวันนี้นะคะเอาอ่านพร้อมกันค่ะลูก สิงสาราสัตว์ ยูงทองร้องเสียงดัง กระต่ายนั่ง มองดูดาว แมวเหมียวแยกเขี้ยวขาว นกจิกข้าวอย่างสบาย ควายป่าหาหญ้าอ่อน ล้มตัวนอน เมื่อตอนสาย งูเหลือม ค่อยเคลื่อนกาย ด้วยมุ่งหมาย หาเหยื่อกิน แมงมุม ตัวมอมแมม รีบซ่อมแซม ใยขาดวิ่น เหล่าสัตว์ ต่างหากิน สัตว์ทั้งสิ้น ระวังตัวเห็นไหมคะ เอานะเด็กๆอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งเที่ยวนะคะ สิงสาราสัตว์ ยูงทองร้องเสียงดัง กระต่ายนั่ง มองดูดาว แมวเหมียวแยกเขี้ยวขาว นกจิกข้าวอย่างสบาย ควายป่าหาหญ้าอ่อน ล้มตัวนอนเมื่อตอนสาย งูเหลือม ค่อยเคลื่อนกาย ด้วยมุ่งหมาย หาเหยื่อกิน แมงมุมตัวมอมแมม รีบซ่อมแซม ใยขาดวิ่น เหล่าสัตว์ ต่างหากิน สัตว์ทั้งสิ้น ระวังตัว เป็นไงคะอ่านแล้วเป็นไงคะลูกเด็กๆเห็นไหม คำในแต่ละวรรคละวรรคมันจะมีคำที่สะกดในมาตรา กง กม เกย และเกอวไม่ยากเลยนะคะเด็กๆเอาบรรทัดนะคะเตรียมบรรทัดแล้วก็ดินสอนะคะหลังจากเรียนชั่วโมงนี้แล้วเด็กๆลองทำนะคะลูกอ่านอีกครั้งหนึ่งแต่ละวรรคแล้วขีดเส้นใต้คำที่เป็นมาตราตัวสะกด นะคะ ในแม่กงแม่กมแม่เกยและแม่เกว นะคะ เด็กๆอ่านแล้วขีดเส้นใต้เป็นการบ้านในวันนี้นะคะอ้าวทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง นะคะเช่นเด็กๆดูนะคะในวรรคแรก ยูงทองร้องเสียงดังเห็นไหมคะในวรรคนี้จะมีคำที่สะกดด้วยมาตรา อะไรคะลูกมองปั๊บรู้เลย มีงองูสะกด ทุกคำเพราะฉะนั้นวรรคนี้อยู่ในมาตราแม่อะไรคะลูกแม่กงยูงเห็นไหมคะขีดเส้นใต้ยูงทองขีดเส้นใต้ทอง แต่จริงๆแล้วคำว่ายูงทองเนี่ยมันเป็นชื่อสัตว์ชนิดหนึ่ง เราขีด ด้วยกันยาวเลยก็ได้นะคะยูงทองเป็นคำเดียวเลยก็ได้นะคะลูก อ่าร้องเห็นไหมคะร้องก็มาตราแม่อะไรคะลูกงองูสะกดมาตราแม่กง ร้องเสียงเห็นไหมคะเสียงก็ อะไรสะกดคะลูกงองูก็มาตรากงเหมือนกัน ดัง ดังอะไรสะกดเหมือนกันงองูสะกดเหมือนกันเพราะฉะนั้นในวรรคนี้จะมีแต่มาตราอะไรทั้งนั้นเลยมาตรากง ยูงทองร้องเสียงดังเด็กๆก็ขีดเส้นใต้ไปเลยนะคะ อ้าวทีนี้ดูในวรรคต่อไปเด็กๆลองทำเองดูบ้าง นะคะกระต่ายนั่งมองดูดาวดูซิมีตัวอะไรสะกดบ้างเด็กๆก็ขีดเส้นใต้คำนั้น นะคะ ไม่ยากนะคะลูกเนาะเอาล่ะในวันนี้นะคะจะเป็นการบ้านให้เด็กๆฝึกอ่านคำในมาตรากงกมเกยเกวแล้วขีดเส้นใต้ในบทร้องสิงสาราสัตว์เพราะฉะนั้นการบ้านในวันนี้คือหน้านี้นะคะหน้าอะไรคะลูกหน้าสามสิบสี่ขีดเส้นใต้อย่างเดียวไม่ยากเลยนะคะในแต่ละวรรคละวรรคนะคะลูกแล้วก็ฝึกอ่าน นะคะคุณครูหวังว่าเด็กๆคงทำได้คงไม่ยากนะคะลูกนะเอาล่ะในชั่วโมงนี้เราก็จะ จบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะลูกนะสวัสดีค่ะเด็กๆ